โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะวันนี้พวกคุณช่องซีรีส์เกาหลีแล้วนั่นเองนะคะวันนี้เราก็ต้องมาหามูลนะคะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าที่เราเล่นง่ายมาก เออเล่นง่ายจริงเลยซาสเตนอ๋อเป็นการโดดแบบนี้ โอ้ อ๋อเราต้องโดดห่างไกลไปเรื่อยๆนะครับทุกคนอ๋อพี่ก็เริ่มเข้าใจแล้วแต่แต่ก็ยากอยู่ดีนะครับทุกคนไม่ใช่ง่ายๆเลย ง่ายๆเลย เก้าจุดห้า น่ะโอ้ทุกคน พี่รู้สึกถึงแก่ความ โอ้ แปดสิบเจ็ดสิบ อาชับ อาชับอาชับ อาชับ อาชับเอ้ย อาชับ อาชับ อ๋อเออยังไงเอ้ย อะไรพายอิมแพคสตอง โอ้โห โหวิชาขั้นสุดยากจะช่วยอะไรไม่ได้แล้ว โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้พี่รู้สึกว่า พี่ ไม่น่าจะรอดจริงๆแล้วเหรอครับ ทุกคนนะครับดูนี่นะครับสิบตัวจุดห้าเออ สิบเอ็ด ศูนย์จุด เหาะขึ้นอ๋อเหาะขึ้นทุกคนเหาะขึ้นเหาะขึ้นเหาะขึ้น อ่ะ เย้ เฮ้ยเย้จะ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 อะไรที่ที่ ทุกคนบอกเลย อ่ะฮะ หมิวจ้ะหมิวนูบ ยา แอบไปเล่นด้วยใช่ไหม ขึ้นไม่ได้นี่ไงหมิวนูบจริงด้วย เอ๊ะขึ้นให้ได้ขึ้นให้สุดพลังกำใจมันมีพันดาพอ เบ็ดยางยืดโอ้โห จะเป็นสุดๆก็ยากพอแล้ว สิบเอ็ดจุดห้าสตุดจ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 ุด อ๋อ อ๋อทุกคนแบบนี้เล่นยากดูอ่ะดูดิ โอ้โห สิบสามจุดห้าสตุนเลยเหรอทุกคนโอ้โหยากเกิน โดดเอียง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  อ่ะมิวนุ๊กก็ยังไม่ผ่านอีกครับทุกคนพี่นิวยังไม่ผ่านเลยพี่ก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนี่แหละโอ้โห ดูครับเทศกาลวันคริสต์มาสครับพี่พี่แต่งตัวเหมือนเป็นรปภอะไรเลยก็ไม่รู้แต่ความเป็นจริงแล้วพี่ไม่ได้เป็นรปภ
ฟิล
โอ้ทุกคน พี่นิวผ่านไม่ได้ไงครับก็ไม่รู้นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้พี่นิวกำลังกำลังถึงเส้นชัยแล้วล่ะครับพี่ยังไม่รู้เลยเส้นชัยจะได้อะไร อ๋อเส้นชัยจะได้เซฟของขั้นสุดยอดนั่นเหรอจะได้โดดสูงแบบว่าสามารถโดดข้ามทุกชั้นได้เลยโอ้โหโหดเกินน่าจะประมาณนั้นนะดูจากทรงพี่คิดไม่ออกแล้ว ทุกเกมซี่
ฮัลโหล อ๋อค่ะคิดถึงเหมือนกันเลยหนูอยู่ไหนคะลูกตอนนี้ อ๋อยังอยู่กับย่าเหรอคะดีแล้วดีแล้วอยู่กับย่านั่นแหละปลอดภัย อ๋อหนูก็เลยมาอยู่กับย่าใช่ไหมคะ
ดูกัน ตอนนี้พี่ขอให้พี่นิวเล่นให้ก่อนไปแล้วกันนะครับ
วันไหนลูกวันไหน
เล่นยากมากเลยทุกคนดูกันรอที่พี่นิวเล่นให้โอ้
โอ้ย
โอ้โห
อ๋อยี่สิบอาทำงานนะสิลูกมันเป็นวันศุกร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอคอลไปเนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีแบบติดวันหยุด แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาค่อยไปหาเนาะเราค่อยย้อนหลังก็ได้ เออ เนาะเนาะ เออเออแล้วเดี๋ยวอาค่อยชวนอลิสไปช่วงนี้อางานยุ่งมากเลยลูก เก็บไม่ได้กระดิกเลยนอนดึกทุกวันอืม ขนาดหนูฉีดวัคซีนยังคะ
ขอโทษด้วยทำไม่ได้จริงๆ
อ๋อจองให้แล้วแล้วป้าฉีดยังลูก
ทำไม่ได้
อ๋อ โอเค อ๋อเข็มสามแต่หนูฉีดไปแล้วสองเข็มเหรอคะ โอ้เก่งเก่งมาก อืม อืมอืม
ไปดูพี่ไหนดูกันโอ้โห
ฮะ อาก็ไปฉีดมาเมื่อวานลูกมาเดินหน้า ยังปวดแขนอยู่เลยเนี่ย ค่ะ ปวดปวดตัวด้วย
เอาพี่เดียว
อ๋อ ฉีดที่นั่น อ๋อดีค่ะดีดีฉีดไว้ลูกจะได้ปลอดภัยเดี๋ยวนี้ตอนนี้สายพันธุ์ใหม่มาแล้วน่ากลัวมากเลย ใช่น่ากลัวน่ากลัว น้องยังเรียนอยู่เลยลูกน้องเรียนออนไลน์อยู่เนี่ยวันนี้ก็เรียน ตุ๊กตาจบยัง อ๋อเพราะโควิดนะเนาะ อืม ประหยัดลูกประหยัดต้องประหยัดยุคนี้ สงสารสงสารแม่ อืมดีแล้วค่ะอยู่กับย่าปลอดภัย
เออ คิงโจ ทุกคนพี่ว่าพี่หัวใจวายตายแล้วนะ
อืม
โอ้โหเปิดเสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โหทุกคนบอกเลยเล่นยากมากเลย
อาก็คิดถึง แต่ก็ไปงานเยอะมากไปไหนไม่ได้เลย ไม่มีไลน์บอกพ่อกับแม่หนูเลยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ย้อนหลังเนาะเอาไว้ให้ผ่านผ่านผ่านช่วงนี้ก่อน อาถึงจะเบาลงอ่ะฮะ ค่ะ
แสดงว่าพี่นิวมีทักษะโดดสูงกว่าเรานะจ๊ะ
จ้าจ้าเดี๋ยวไว้วิดีโอคอลมาเดี๋ยวจะ happy birthday ไปทางไลน์เนาะ
อ๋อลองอย่างนี้โอ้ย อ๋อ
ชอบแล้วไม่ใช่เหรอคะ เอาเหรอเหรออ่ะได้ได้เดี๋ยวอาวิทย์เลิกงานมาเดี๋ยวอามุทำให้ นะคะ โอเคค่ะ
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงนะคะค่ะ
เอายังไม่ไปถึงพี่เดียวเลยอ๋อถอยหลังทำไมเนี่ย โอเคทุกคนพี่ว่าพี่ว่า เอาไงดีเนี่ยทีนี้ ทุกคนครับ ใครเล่นได้ช่วยบอกพี่ด้วยนะครับเนี่ย มันชื่อแบบว่าเดี๋ยวตอนจบคลิปพี่จะเอาออกมาให้ดูนะครับ พี่จะจำชื่อแบบไม่ได้ นะครับ เอาแล้วมิวนูบไปไหนมิวนูบเปล่า อ๋อมิวนูบก็เราไปหาทุกคนนะครับ ตรงนู้นอ่ะ อ้าวแล้วพี่นิวอ่ะพี่นิวนะครับทุกคนดูอ่ะ อ้าว อ๋อมิวนุ๊กอยู่ตรงนู้น นั่นคือมิวนุ๊กเป็นอะไรอ่ะอยากไปเยี่ยมเพื่อนเหรอ
เบาๆได้ไหมลูก
สิบเอ็ดจุดสตุนไปได้อยู่สิบเอ็ดจุดห้าสตุนมันไปไม่ได้ ก็ใช้วิธีการเลยครับ เออ เออเออ นี่ผ่านแล้ว เออ โดดซ้ายขวาโดดชุบชุบหันหน้าลงขึ้นหันหน้าลงขึ้นซ้ายขวาหันหน้าลงขึ้น ซ้ายขวาสันห้าลงขึ้นซ้ายขวาสันห้าลงขึ้นโอ้โห พี่จะไปยังไงครับเนี่ย โอ้โห เกือบขึ้นได้แล้วพลังแห่ง เอล เอ ซุปเปอร์ โอเคทุกคน โอโอเคนะครับทุกคน พี่ว่าพี่ขอพอมาเล่นแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง อ๋อนั่นนะครับพี่ขอเล่นไว้พอแค่นี้ก่อนนะครับเมื่อกี้พี่พูดผิด แบบนี้มันชื่อว่า อันนี้มันชื่อว่า Noob High Jumper Daisy Card Obby นะครับ Noob N W D Noob H I G H I G U A P Jump P E R D I W S I C U L T Y Daisy C H A R T Cat O W B Y Obby Noob High Jumper Daisy Cat Obby มันนั่นแบบโดดอ่ะ ที่พี่เจอมันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ โอเค พี่ก็ขอตัวขอก่อนแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย แล้วเจอกันคลิปหน้า